นำความน่ารักเบม่อนงานไซน์สิงคโปร์มาฝากถึงสิงคโปร์ปุ๊บก็ไปงานไซน์ต่อเลยนะคะดูจากการแต่งตัวชุดของน้องนั่นก็คือเป็นชุดเอาช่วงที่เดินทางจากสนามบินอินชอนเลยบอกเลยว่าทำงานหนักจริงๆค่ะแต่ว่าก็เพื่อแฟนๆน้องๆก็เต็มที่แล้วจากงานนี้คลิปนี้ก็เลยนำโมเมนต์แต่ละคนนะคะมาฝากเพื่อนๆกันด้วยเริ่มจากน้องชิกิต้าได้เห็นรูปถ่ายน้องชิกิต้าอยู่ข้างๆพี่อายอนเจ้าแมวเหมียวน่ารักมากเลยอย่างภาพนี้ก็เป็นการประสานมือทำท่าหัวใจน้องชิกิต้ากับพี่อาฮยอนอาฮยอนใส่แว่นมาหลายคนบอกว่าเป็นลุคแฮร์รี่พอตเตอร์มากๆแล้วก็จังหวะนี้เจ้าชิกิต้านี่ค่ะไปจุ๊บพี่อาฮยอนจุ๊บจนลิปติดแก้มไปเลยจ้าแล้วน้องก็เลยเอามือเช็ดให้พี่นะคะน่ารักน่าชังจริงๆแฟนคลับเขามีการแซวๆกันว่างอนกันมาหลายวันแล้วก็ต้องให้เจ๊แคนง้ออะไรแบบนี้เรียกได้ว่าอยู่ใกล้กันเมื่อไหร่ก็ต้องโดนจุ๊บละค่ะคู่นี้เจ้าชิกิต้าก็คือสวยมากต่อมาน้องแพรวันนี้ได้เห็นน้องแพรแล้วสุดน่ารักซึ่งเป็นเสื้อตอนที่เราได้เห็นน้องตอนที่สนามบินอินชอนเลยค่ะแล้วว่าถึงโน่นปุ๊บก็คือทำงานต่อเลยจะแม่ปังมากๆน้องน่ารักมากมายจังหวะที่ถ่ายเจ้าหญิงพริตาโพสท่าถ่ายรูปในงาน fansign K-Town for You นี่นะมีการโพสท่าเจ้าหญิงน้องแพร ต่อมาก็จะได้เห็นภาพน้องแพรเอามือประสานกันเป็นรูปหัวใจถ่ายกับรุกะด้วยและวันนี้ดูเหมือนว่าแฟนคลับเขาจะรอรับส่งน้องๆนะคะตั้งแต่ขึ้นไปทรายเลยน้องเพื่อนๆแล้วก็มีจังหวะที่น้องๆนี่ค่ะเดินลงมาแล้วน้องแพรสวยมากจริงๆนะแล้วก็น้องมีการใช้ของที่แฟนคลับให้ด้วยนี่นะคะมีการติดสายที่มีชื่อดีติดกระเป๋าที่ฉันมอบให้แฟนคลับเขาเมาส์มานะว่าแฟนคลับเนี่ยเขามอบให้เป็นของขวัญน้องแพรนั่นเองค่ะแล้วก็ชื่นชมที่ดีจังเนี่ยใช้ของที่แฟนคลับให้แล้วน้องก็อวดให้ดูเลยนะแสนดีที่สุดเลย
あ、そうそうそう。あ、ありがとう。つけてくれてる。
ต่อมาน้องอายอนมีความน่ารักหนุบหนึบเพราะว่ามีการวาดรูปหัวใจและก็ส่งจุ๊บให้กับแฟนคลับช่างน่ารักและก็แสนดีนอกจากนี้ได้เห็นน้องอายอนแล้วได้เห็นเจ้าชิกิตานี้เดินค่ะถ่ายติดกันอันนี้จากบ้านแฟนคลับน้องนะคะแฟนแคมคือน้องอายอนค่ะกำลังทำ challenge น้องแมวกำลังเดินอยู่บนแม่น้ำฮันที่กลายเป็นน้ำแข็งนั่นเองนะคะคือแอมไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไรน่าจะเป็นตอนนั้นนะคะจะมีนักข่าวท่านหนึ่งที่เขาเนี่ยมีการเล่าข่าวค่ะเพื่อนๆแล้วก็นำเสนอแมวตัวนี้แหละที่เดินบนน้ำแข็งและมันก็กลายเป็นไวรัลนะคะมีการเอาเสียงของนักข่าวนี่ค่ะไปรีมิกกับเพลงแล้วก็มีการทำท่าซึ่งท่าที่น้องอายอนทำก็คือเป็น challenge นี้นั่นเองนะคะแมวเดินบนแม่น้ำฮันแล้วก็กลายเป็นไวรัลมีคนทำตามแล้วก็ challenge กันเยอะมากๆ
한강 위로 고양이가 걸어다닙니다. 꽁꽁 얼어붙은 한강 위로 고양이가 걸어다닙니다.
นี่นะคะน้องสาย support ชิกิต้าของเรามองพี่ด้วยสายตาเอ็นดูซึ่งวันนี้อายอนน่ารักมากมายจ้า มีการมัดผมขึ้นไปนิดนึงค่ะแล้วก็ใส่แว่นด้วยต่อมาค่ะน้องรามีได้เห็นน้องรามีเป็นลุคที่สนามบินอินชอนเลยจ้ะแม่น้องรามีในงาน fansign ในสิงคโปร์ได้มีการร้องเพลง Better Rap แล้วก็มันจะมีท่อนหนึ่งที่เป็นท่อนแรปของอาสาในเพลง Better Rap น้องรามีก็ดูสนใจนะคะก็เลยแรปช่วยอาสานิดนึงแฟนคลับบอกว่าดูว่า วาย จี เนี่ยจะให้รามิเป็นลายแรปด้วยหรือเปล่าไปเลยนะเพราะว่าอยากเห็นเช่นกันค่ะ
Boss baby, I'm a boss baby. 모두 다 튀겨 like 도깨비 언니
นอกจากนี้นี่คือเสียงของน้องรามิในเพลง Star in the Middle ที่งาน fansign ออฟไลน์ของสิงคโปร์บอกเลยว่าเสียงดีมากและวันนี้น้องก็สวยมากแบบที่แฟนคลับหลายๆคนบอกว่าคนอะไรเหมือนเปิดไฟตลอดเวลาใช่ไหมคะเพราะว่าขาวและก็ออร่าเวอร์ ต่อมาน้องอาสาวันนี้ก็น่ารักเช่นกันวันนี้อาสาได้แรปช่วง Like That ให้เราได้ฟังกันด้วยความสวยนี่ก็คือโอ้ยสวยจริงๆค่ะคนนี้เหมือนเปิดไฟตลอดเวลาเช่นกันนะคะ ต่อมาค่ะน้องลูกกาของเรามีการถ่ายภาพทำท่าแง้วน่ารักมากแล้วก็มีการเอามือประสานกันไปทางหัวใจกับแพรพริตาของเราค่ะสวยน่ารักจริงๆใส่ชุดขาวแล้วก็คลุมด้วยเสื้อคลุมอีกทีต่อมาน้องโรราก็สวยเหมือนเดิมค่ะคนนี้น้องโรราก็คือยังเป็นชุดเดิมเพียงแต่ว่าน้องมีการเอาเสื้อด้านนอกมาคลุมนั่นเองค่ะก็จะทำให้ดูแตกต่างนิดนึงนี่นะคะจังหวะจบงานทรายแล้วใช่ไหมคะแล้วก็เดินออกจากที่นั่งได้เห็นน้องๆโบกมือบ๊ายบายแฟนๆอาฮยอนคือดีดมากชิกิต้าก็น่ารักอาฮยอนยิ่งตามนะคะก็ยิ่งเห็นถึงความสดใสของน้องเจ้าชิกิต้าก็บ๊ายบายแฟนคลับค่ะแล้วก็เดินออกไปซึ่งวันนี้น้องๆก็จะมีงาน fan meeting คือสิงคโปร์เวลาเร็วกว่าประเทศไทยหนึ่งชั่วโมงก็มารอให้กำลังใจน้องๆกันนะคะสำหรับงาน fan meeting ส่วนอันนี้คลิปนี้ก็ประมาณนี้เป็นโมเมนต์งาน fansign ก่อนที่น้องๆจะขึ้นทำการแสดงงาน fan meet อย่างไรก็ขอให้โชคดีนะคะเด็กๆ